โอเค ต่อไปเราจะทำไส้โบโลน่านะคะ โบโลน่าชีสนะคะ ค่ะ เราก็จะไส้นี้เราจะตัดแป้ง 35 กรัมนะคะ เราจะตัด 35 กรัมค่ะ ครูขอใช้กรรไกรนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คลึงเป็นรูปกลมๆเหมือนเดิมนะคะ คลึง วิธีคลึงก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกัน ไม่ว่าเราจะทำไส้อะไรนะคะ เราควรจะที่จะคลึงก่อนนะคะ คลึงให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็เอาวางไว้อย่างนี้เลยนะคะ ไล่ฟองอากาศก่อนนะคะ กดเอาฟองอากาศออกก่อนนะคะ คลึงเหมือนเดิมค่ะ ไล่เอาฟองอากาศออกก่อน เอา ตรงนี้นะคะ กดลงไป ให้มัน เนียนๆแบบนี้นะคะ ก็โอเคแล้วนะคะ เนียนๆกลมๆ แล้วก็พักไว้นะคะ อันนี้คือโบโลน่านะคะ โบโลน่าเราจะเอาโบโลน่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบนะคะ แล้วเราก็จะเอาเช็ดให้แห้งนะคะ เราก็จะตัดครึ่งหนึ่ง ตัดครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่า1ก้อนเราก็จะใช้เป็นคู่นะคะ ส่วนชีสนะคะ เราจะใช้เป็นชีสแผ่นนะคะ ชีสแผ่นนี้เราก็จะตัด3นะคะ เราจะตัด3ชิ้นค่ะ เราจะทำ6ลูกนะคะ โอเคค่ะ เราตำ แผ่นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ ครูจะใช้เบอร์เดิมนะคะ ก็คือเบอร์3218 นะคะ 3218 แล้วก็ตัวถ้วยของตัวนี้ก็ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ คือ 3218 เดียวกันนะคะ แล้วก็เอามาวางในถ้วยนี้เลยค่ะ เราจะเอากระดาษสีขาวออกด้วยนะคะ กระดาษสีขาวเราจะไม่ใช้นะคะ เราใส่ถ้วยนี้เพราะว่า ขนมปังจะได้ออกมาสวยนะคะ รูปทรงสวยค่ะ ต่อไปเราก็จะ รีดขึ้นรีดลงนะคะ แล้วก็กลับด้าน แล้วก็จะรีดขึ้นรีดลงขยายไปนะคะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้จัดระเบียบนะคะ แล้วเราก็จะเอาแผ่นโบโลน่านะคะ วางไว้ตรงนี้ค่ะ ซ้อนกันนิดนึงนะคะ ให้มันโผล่ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใช้ชีส วางไว้ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วขนมปังตัวนี้เราก็จะพับขึ้นมานะคะ พับขึ้นมาให้มันพอดีกับ ชีสกับโบโลน่า พับขึ้นมา แล้วก็ จับตรงนี้ จับจีบตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ม้วนค่ะ ม้วน มันจะเป็นคล้ายๆกับดอกไม้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับตรงนี้ค่ะ จับตะเข็บ ให้แน่นๆเลยนะคะ มันก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้นมานะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาขนมปังไว้ตรงนี้ แล้วก็ นวดขึ้นนวดลงไล่ฟองอากาศ แล้วก็พลิกขนมปัง ไม่ต้องรีดให้มันบางเกินไปนะคะ ให้มันพอดีกับโบโลน่าของเรา ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโบโลน่าวาง ให้มันโผล่ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็จะใช้ชีสวาง แล้วเราก็พับขึ้นมาเลยค่ะ ดึงขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าขนมปังของเรามันยืดหยุ่น สามารถที่จะดึงเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ แล้วก็ปิดตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ม้วน ม้วนไป แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เหมือนกับดอกไม้นะคะ แล้วก็จับตรงนี้ให้แน่นๆ แล้วก็วางแบบนี้เลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคลุมพลาสติกอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ เดี๋ยวมันก็จะฟูเท่าตัวนะคะ ปิดให้มิดชิดอย่าให้อากาศเข้าไปนะคะ อย่าให้อากาศเข้าไปเพราะว่ามันจะแห้งนะคะ ขนมปังของเรา มันจะแข็ง มันจะไม่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะพักอีก1ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ เราหลังจากที่เราพักแป้ง1ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือขนมปัง โบโลน่าชีสนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราจะทา ไข่กับนมนะคะ เราจะทาไป แล้วก็เมื่อเราทาไข่กับนมเสร็จแล้ว เราจะใช้มายองเนสกับซอสมะเขือเทศนะคะ ที่จะเอามาทำเป็นเส้นข้างหน้านะคะ วันนี้ครูจะใช้มายองเนสตัวนี้นะคะ ของลินลี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ หรือว่าใครจะใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ส่วน ซอสมะเขือเทศครูก็จะใช้คนอนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนอยากจะใช้ตัวอื่นก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะคะ ค่ะ เราก็จะทาไข่ขาวนะคะ ทาไข่ขาวลงไปบางๆนะคะ ค่อยๆแต้มนะคะ อย่ากดแรงนะคะ เดี๋ยวขนมปังเราจะยุบนะคะ เราทาทั่วเลยค่ะ ทาทั่วเลยนะคะ เพื่อความสวยงามของหน้าขนมปังของเรานะคะ บางคนบอกว่าไม่ทาได้ไหมคะ ไม่ทาก็ได้นะคะ แต่ขนมปังอาจจะออกมาสีไม่สวยนะคะ สีอาจจะซีดนิดหนึ่งนะคะ ไข่แดงนี้จะทำให้ขนมปังของเราออกมาสวยนะคะ หน้าจะออกมาสวย สีมันจะออกมาเป็นสีทอง สีน้ำตาล อ่อนๆนะคะ แล้วก็จะทาทุกอันเลยนะคะ ทาเบาๆค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้มายองเนสค่ะ เราก็เอามายองเนสใส่ในถุงบีบของเรานะคะ แล้วก็ตัดปลายถุง ให้เป็นรูนิดเล็กนิดนึงนะคะ แล้วก็ลากไปเป็นเส้นเป็นเส้นนะคะ แล้วแต่ความชอบของเราว่าเราจะ ลากไปแบบไหนนะคะ ถ้าเป็นหน้าโบโลน่า เราก็จะ ใช้มายองเนสนะคะ มายองเนสกับ มะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศ สีก็จะออกมาน่าทานมากนะคะ เวลาเราอบออกมาแล้ว แล้วก็จะใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ เติมสีสันลงไปนะคะ โอเคค่ะ มายองเนสกับ ซอสมะเขือเทศแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วย ผงออริกาโน่นะคะ นิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ หรือใครอาจจะใส่ใบพาสเล่แห้งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เพิ่มความหอมขนมลงไป เราจะอบขนมปังโบโลน่าชีสนะคะ ด้วยไฟ ที่ 200 นะคะ เราจะวอร์มเตาก่อนนะคะ เราจะเอามาที่อุณหภูมิ 200 นะคะ เราก็จะวอร์มเตาประมาณ 10-20 นาทีนะคะ ให้ เตาของเรามีอุณหภูมิ 200 เราถึงจะเอาขนมปังใส่นะคะ หลังจากเราวอร์มเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมปัง เอามาวางเลยค่ะ ถ้าเรามีถ้วย รองแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่ถาดนะคะ เราก็อบในถ้วยแบบนี้เลยค่ะ นักเรียนระวังมือด้วยนะคะ เพราะว่ามันร้อน โอเคค่ะ เราจะอบที่ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เราจะเอา 15 นาทีก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมาดูหน้าว่า หน้าสีสวยหรือยังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สุกแล้วนะคะ 15 นาทีนะคะสำหรับไส้ โบโลน่าชีสนะคะ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ โอเค เราก็จะมา ทาเนยด้วยกันค่ะ เราจะทาเนยตอนที่ร้อนๆเลยนะคะ เพราะว่า เนยของเราจะไม่เป็นก้อนนะคะ มันจะมีความเงานะ เพิ่มความเงาเข้าไปนะคะ ถ้าเราทาเนยเราก็ต้องทาตอนที่มันร้อนๆนะคะ พอเราออกมาปุ๊บคือทาเนยทันทีเลยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ 5 นาที 10 นาทีแล้วมาทาเนยไม่ได้นะคะ เราต้องทาทันทีเลยนะคะ หลังจากที่ออกจากเตาเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ขนมปังโบโลน่าชีส อบ 15 นาทีนะคะ นี่ค่ะ